คือตัวนี้เป็นยากินที่เราจะเจอในคนอายุเยอะค่อนข้างบ่อย เช่นคนเป็นเบาหวาน
ค่ะ
ความดัน ไขมันในโลหิตสูง เพราะว่าตัวนี้มันเป็นยาต้านการเกาะกลุ่มตัวของเกล็ดเลือด หลักๆเนี่ยเกล็ดเลือดเวลาเขาทำงานเช่นการมีเลือดออกหรือว่ามีปัญหาอะไรในร่างกายเกล็ดเลือดเนี่ยเขาก็จะมาผสานมือกันเป็นร่างแหแล้วก็เกาะเป็นก้อนเพื่อห้ามเลือด ย้อนไปว่าถ้าเป็นในคนที่เป็นเบาหวานหรือว่าเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเขาก็เลยเอาตัวนี้มาให้กินเพื่อไม่ให้มีอะไรมาอุดกั้นการไหลเวียนของโลหิต ทีนี้เราก็ได้มีการมาใช้มากขึ้น เป็นเรื่องของการป้องกันการเกิดภาวะครรภ์เป็นพิษ ซึ่งภาวะครรภ์เป็นพิษก็คือภาวะที่รกเนี่ยมันมีเรื่องของความเสื่อมหรือมีการฝังตัวที่ผิดปกติทำให้หลอดเลือดที่จะเชื่อมระหว่างตัวน้องไปทางคุณแม่เนี่ยมันผิดปกติ มันอาจจะมีเรื่องของการไหลเวียนที่ค่อนข้างจะอึดอัดลำบาก คุณแม่ก็เลยจะมีความดันโลหิตสูง น้องก็จะได้เลือดจากคุณแม่ค่อนข้างน้อย มักจะเป็นเรื่องของตัวเล็ก น้ำคร่ำก็อาจจะน้อย มีเรื่องของภาวะที่คลอดก่อนกำหนด จะมีการใช้ยาตัวนี้ในคนที่มีภาวะเสี่ยงในการเกิดครรภ์เป็นพิษ เพื่อไม่ให้มีการอุดกั้นของหลอดเลือดพูดง่ายๆว่าเหมือนให้ทางเดินน้ำอ่ะ เพราะว่าครรภ์เป็นพิษพวกนี้มันเสื่อมเหมือนเศษหินเศษทรายไปอุดกั้นท่อน้ำ เพราะฉะนั้นลูกจะได้อาหารได้ไม่ดี แม่ก็จะความดันสูงสุดท้ายเป็นผลเสียทั้งคุณแม่และคุณลูก
ค่ะ
จนถึงขั้นเสียชีวิตได้เหมือนกัน ทีนี้เขาเอามาใช้ก็ให้ทางเดินดี ซึ่งคนที่เสี่ยงเนี่ยที่เขาจะให้ใช้ก็คือ 1 คนอายุเยอะ เพราะว่าหลอดเลือดมันก็เสื่อมตามวัยเหมือนที่ความดันสูง หรือว่า
ค่ะ
2 คนที่มีปัจจัยเรื่องหลอดเลือดต่างๆ เช่นลิ่มเลือดอุดตันง่าย หรือว่าเป็นไขมันความดันเบาหวานโรคประจำตัวค่อนข้างเยอะ 3 ที่จะเริ่มมาใช้เป็นปัจจัยที่เอามาเสริมคือคนไข้ที่ทำเรื่องของเด็กหลอดแก้ว เชื่อว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของตัวหลอดเลือดที่มีผิดปกติด้วย ทีนี้ในคนไข้ที่อาจจะอายุไม่เยอะต่างๆเลยแค่มีลูกยากแล้วก็มาทำเรื่องเด็กหลอดแก้วเนี่ยการใช้ยาตัวนี้ก็เพื่อเพิ่มเรื่องของการที่ไหลเวียนของโลหิต การที่เราให้ฮอร์โมนคนไข้เนี่ยฮอร์โมนคือตัวยาที่จะออกฤทธิ์ตามหลอดเลือด เพราะฉะนั้นการที่หลอดเลือดท่อน้ำเราอ่ะมันไหลไม่ดี การออกฤทธิ์ของฮอร์โมนทุกอย่างมันก็จะไม่ดี เพราะฉะนั้นคุณหมอเขาก็เลยจะให้ไป ส่วนใหญ่จะให้ในเรื่องของการฝังตัว 1 คือเพิ่มอัตราการฝังตัวในระยะยาวการที่ทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมทำให้เกิดเรื่องของครรภ์เป็นพิษได้อยู่ เขาก็เอามาลดอัตราการที่จะเกิดเรื่องของครรภ์เป็นพิษด้วย ก็เลยมีการใช้มากขึ้น ไม่ได้บอกว่ายาตัวนี้จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องของอัตราการตั้งครรภ์ในเด็กหลอดแก้วนะ แต่ที่แน่ๆคือลดอัตราการเกิดครรภ์เป็นพิษ